สวัสดีครับชัดเจนพันธุ์ข้าวครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูข้าวเหนียวอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือสายพันธุ์ข้าวเหนียวหอมกุสุมานะครับพัฒนาโดยท่านอาจารย์ตุ๊หล่างแก่นคำกล้าที่หลาน้อยนะครับวันนี้ผมได้เมล็ดพันธุ์มานะครับจำนวนหนึ่งนะครับ ก็นำมาทำการตกกล้านะครับคัดเลือกด้วยน้ำเกลือแล้วก็ตกกล้านะครับใส่ล้อรถยนต์นะครับ แล้วก็ทำการถอนนำมาปักดำนะครับปักดำนะครับในแปลงนะครับ ก็เป็นแปลงที่ถัดจากกขยี่สิบสี่นะครับ นะครับก็จะมีข้าวเจ้าหอมอรวีอยู่แปลงนู้นมุมสุดเลยนะครับขั้นด้วยน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับตามมาด้วยกขยี่สิบสี่และแปลงนี้ก็จะเป็น ข้าวเหนียวหอมกุสุมานะครับ นี่ครับผมก็ทำการปักดำนะครับ ปักดำด้วยตัวเองเลยนะฮะ <laughs> ดำมานี่จะอาทิตย์หนึ่งเลยครับวันละชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงนะครับกว่าจะเสร็จนะครับ ก็มีพ่อกับแม่มาช่วยบ้างนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วผมก็พยายามดำ ดำด้วยตัวเองเนาะนะครับปักดำด้วยมือเลยนะฮะไม่ได้ใช้รถนะครับเพราะว่าตกกล้านะครับตกกล้าในล้อรถยนต์นะครับ นี่ครับ อันนี้คือข้าวเหนียวหอมกุสุมานะครับกุสุมานะครับเป็นข้าวเหนียวอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจผมก็เลยนำมาทดลองปลูกในแปลงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ ต้นนี้จะเป็นใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเพาะใส่ถาดหลุมนะครับแล้วก็ข้าวอายุเดือนกว่านะครับท่านจะเห็นว่าเนี่ยครับเป็นแถวที่ผมทำการเนี่ยครับ ขั้นไว้เป็นแถวสุดท้ายนะครับอันนี้คือข้าวเหนียวหอมกุสุมานะครับ นะครับ อันนี้คือปักดำหนึ่งต้นนะครับสำหรับแถวที่เป็นตัวขั้นเนี่ยครับ หนึ่งเม็ด นะครับต่อหนึ่งหลุมต่อหนึ่งจับ นะครับแล้วเราจะมาดูอิทธิฤทธิ์การแตกกอของเขานะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมกุสุมาว่าเขาจะแตกกอดีแค่ไหนยังไงนะครับส่วนที่อยู่ข้างในนั้นก็นะครับ เพาะเพาะเมล็ดเนาะนะครับเพาะกล้านะครับกล้าอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนี่แหละไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ากล้ายังเล็กอยู่เลยแต่ผมก็ถอนมามาดำนะเพราะกลัวน้ำจะแห้งก่อน <laughs> อีกหน่อยผมก็จะทำการสูบน้ำใส่นะครับเพราะว่าพ่นยาคุมเรียบร้อยแล้วนะครับพ่นยาคุมยาแล้วก็ต้องเติมน้ำนะครับอันนี้คือข้าวเหนียวหอมกุสุมาครับถ้าได้สนใจเมล็ดพันธุ์ก็ ฝากกดติดตามช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวไว้ด้วยนะครับนะครับผมจะแบ่งปันในช่องทาง Facebook นะครับ Facebook ชัดเจนพันธุ์ข้าวนะครับพิมพ์ค้นหาชัดเจนพันธุ์ข้าวใน Facebook ได้เลยนะฮะ แล้วก็ช่องทาง YouTube นี่ก็เอาไว้อัพคลิปนะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับ อันนี้คือข้าวเหนียวหอมกุสุมาครับผม